สวัสดีครับ ผมชื่อ Tongneu นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้ macbook Air m2 สิบสาม นิ้วนะครับ ใช้แรม สิบหก แล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ โดยเราจะมาอยู่หลายหัวข้อเลยนะครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ใช้ในการเรียน การเรียนอย่างเด็กม.ต้นเนี่ย อาจจะเราอาจจะทำสไลด์ ตัดต่อคลิป หรืออะไรพวกนี้เนี่ย เราสามารถทำได้และใช้ได้ทั้งวันโดยไม่ง้อปลั๊ก ใช้ได้ทั้งวันแบบแบตอึด แต่ปรับแสงอะก็ลดลงมาหน่อย แล้วก็การทำงานตัดต่อเนี่ยก็สามารถทำงานตัดต่อได้ สี่เค เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะร้อนนิดหน่อย เพราะมันไม่มีพัดลม เพราะมันเป็น MacBook Air แล้วก็ความการใช้งานการโยกย้ายเนี่ยก็รู้สึกเบาบาง สะดวกต่อการใช้มาก อย่างเช่น แบบนี้ผมก็ ส จะใส่เคสนะครับ จะใส่เคสเพราะว่าเราซุ่มซ่าม แล้วก็ติดฟิล์มหน้าจอด้วย ถึงแม้เขาจะ iCare เขาจะไม่แนะนำ แต่เราก็ติดเถอะ เผื่อมีอะไรไปโดนจอ ค่าซ่อมแพงอะเนาะ ไม่ได้ซื้อ Apple Care เพราะว่า Apple Care ราคา หกพัน กว่าบาท แล้วก็รู้สึกว่า แพง แพงมาก อ่า เรื่องที่ สอง การทำงานออนไลน์แบบ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน เราอาจจะไถฟีด Social อะไรทำได้หมด เล่นไอจี เฟซ in Mac เนี่ยทำได้ทุกอันเลย และตอนเนี้ยผมก็ใช้ Mac ในการอัดกับกล้องโทรศัพท์ iPhone ซึ่ง Ecosystem ของมันเนี่ยค่อนข้างไหลลื่น อย่างเช่นกันเราจะใช้ AirDrop เอาภาพจากที่ผมอัดตอนเนี้ยเข้ามาใน Mac ที่อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถใช้ AirDrop กดเข้ามาได้เลย โดยที่ค่อนข้างสะดวกมาก แล้วก็อันนี้ผมใช้ โอ บี เอส ผมก็จะใช้เอากล้องต่อกับ Mac แล้วก็อัดอย่างงี้ เดี๋ยวผมเอาทำให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้ อ่านะ แล้วก็ การทำพรีเซนต์ การสั่งงานที่ครูสั่งงานมา เราก็ทำงานได้สะดวกขึ้น ไม่ใช่มาทำในโทรศัพท์จอเล็ก ๆ หรือว่าใน iPad ที่เราไม่ค่อยถนัดใช้นิ้วอะเนาะ อาจจะถนัดใช้เมาส์ แล้วก็เรื่องแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์ตัวเนี้ยรู้สึกสบายมากแบบกดมันไม่ได้ดูง้องแง้งอะ มันกดแล้วมันกดจริง ๆ อะ แล้วก็ Touchpad คนที่ย้ายมาจาก Windows ต้องปรับ ปรับตัวหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างแปลก ๆ อย่างเช่น Windows เนี่ย เราจะกดอะไร เราต้องกด double click ใน Touchpad แบบกดอย่างงี้ แล้วก็แต่ใน Mac เนี่ยเรากดแบบกดเหมือนกดเข้าไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็สมมุติจะคลิก คลิกขวาเนี่ย เราก็ใช้ สอง นิ้วกดเข้าไป ใช้ สาม นิ้วเลื่อนขึ้น มันจะเป็นแยกหน้าจอเหมือนกด Windows Tab เนี่ยแหละ แต่ง่ายกว่า จัดดูสบายกว่าด้วย อืม เรื่องที่ สาม การทำเพลง ซึ่งสำหรับผมนะค่อนข้างสะดวกเลย อย่างเช่น คลิป cover ที่ผมทำในช่องเนี้ย ผมก็จะเอา Mac ต่อเข้ากองไฟฟ้า ซึ่งค่อนข้างสะดวกมาก แต่ผมก็จะใช้ ยู เอส บี ยู เอส บี B to ยู เอส บี C สายมันจะเป็นแบบนี้ โดยสายที่ผมจะใช้เป็นของ Ugreen แบบอันนี้คือ ยู เอส บี B อันนี้คือ C เอา C เนี่ยต่อเข้าคอม แล้วก็เอาเนี้ยต่อเข้ากลอง โดยไฟล์ที่มามันจะเป็น MIDI เหรอมั้ง มันออกเสียงยังไงผมก็ไม่ถูก โดยแอปที่ผมจะใช้อัดเนี่ย จะเป็น GarageBand GarageBand เนี่ย ผมมองว่ามันฟรีแล้วมันสะดวก เราแค่อัดกลองแล้วเอาไฟล์ MIDI มา ไม่ต้องเสียเงินเป็นพันเพื่อซื้อ Logic ก็ได้ แล้วก็สำหรับนักเรียนที่สนใจ MacBook Air ก็จะมีส่วนลดอยู่แต่ละปีสำหรับนักศึกษา นักเรียน ม.ต้น ม.ปลายเนี่ยอะบางโรง ม.ต้นอะ บางโรงเรียนอาจจะมี แต่โรงเรียนผมเนี่ยไม่มีก็ต้องซื้อราคาเต็มมาเลย แล้วก็อย่างต่อมาการใช้พลังงานก็คือใช้ได้ทั้งวัน เกือบทั้งวันเลย ถ้าใช้หนักๆก็ประมาณเกือบประมาณเกินบ่ายโมงเนี่ย แบตก็เริ่มจะอ่อนๆแล้ว แต่ว่าสะดวก แล้วก็หัวข้อสุดท้าย แต่ไม่รู้ว่าท้ายจริงเปล่า ก็คือเรื่องการย้ายจาก Windows มาใช้ Mac ความรู้สึกก็คือรู้สึกสบายกว่า แต่ก็สำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ Windows มีจอฟ้า แต่ Mac ไม่มีจอฟ้า แต่มีแค่เครื่องค้าง ขอบคุณครับ ก็พูดตรงๆอะเนาะว่าการใช้ MacBook เนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกสบายในหลายเรื่อง แล้วก็เรื่องน้ำหนักเนี่ย แล้วก็ความบาง บางเนี่ย บางอันนี้แค่จอบาง เครื่องนิดเดียว บางครับ บางมาก ก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมค่อนข้างประทับใจมากสำหรับการใช้ MacBook Air อย่างเช่นแบบมีไฟ backlight ตอนแรกผมคิดว่ามันคือไฟ อาร์ จี บี แต่มันไม่ใช่ มันคือไฟ backlight แล้วก็หนึ่งเลยก็คือสามารถในแป้นพิมพ์เนี่ยจะมีปุ่มในการสแกนนิ้ว ซึ่งคือปุ่มนี้ อุ๊ย ปุ่มนี้ ใช้นิ้วสแกนไปเนี่ยใช้ได้เลย ก็คือกดปุ๊บ สแกนได้ ก็จะรู้สึกโอเค ปลอดภัย รหัสก็ตั้งได้เหมือนกัน แล้วก็ด้วยความที่เครื่องนี้ใช้จอเป็น Retina เอ๊ย เออ ใช่ น่าจะใช่ Retina เนี่ย สองจุดห้าเค เนี่ย ความว่าสีตรงอะ รู้สึกโอเคมาก ส่วนเรื่องข้อจำกัดเรื่องจอ หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันใช้ได้เหมือนกันอะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเล่นเกม เอฟ พี เอส อะเนาะ เพราะในนี้ไม่มีเกม เกม เอฟ พี เอส บางเกมก็อาจจะเล่นใน ผมหาไม่เจอเฉยๆ อืม ก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับหลายอย่างหัวข้อในการใช้การทำงาน แล้วก็สามารถเขียนโน้ตเพลงได้ด้วยแอป มันไม่เรียกแอปสิ มันเรียกเว็บ เอฟ แอล เอ ดี เป็นเว็บที่สามารถเขียนโน้ต กลองโน้ตอะไรต่างๆได้ คุณครูผมแนะนำมา อ่า แล้วก็เรื่องพอร์ต สายชาร์จเนี่ย มันจะมาเป็นแบบนี้ครับ MagSafe สาม MagSafe สาม เนี่ยเป็นสิ่งที่ถือว่าสะดวกและรู้สึกปลอดภัยมากในการใช้งาน อย่างเช่นแบบมีคนไปเตะสายเนี่ย มันไม่ได้ดึง Mac เราไป มันดึงแค่สายออกไปอะ รู้สึกแบบ ขอบคุณครับ แต่ก็สำหรับคนที่ซื้อ สิบหก กิกนะครับ ลองหาในกล่องดู มันไม่มีสติกเกอร์ ใช่ นั่นแหละ มันไม่มีสติกเกอร์อยู่ด้านในเลย ผมตกใจมากตอนที่ผมซื้อมันไม่เจอ แล้วก็ หัวปลั๊ก ถ้าไม่ได้อัปเกรดอะไร มันได้ สามสิบห้า วัตต์ แบบปกติอะนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีพอร์ต สอง พอร์ต เป็น Thunderbolt สาม ถึง สี่ เป็น ยู เอส บี สี่ รับไฟเข้าได้เหมือนกัน สามารถรับไฟได้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์ เลยอะ แล้วก็กล้อง FaceTime สามารถใช้ได้ ร้อยแปดสิบพี ใช่ ประมาณนี้ ร้อยแปดสิบพี แต่ก็รู้สึกว่าโอเค มันก็ชัดอยู่แหละ แต่ใช้กล้องโทรศัพท์ดีกว่า Wi-Fi เนี่ยสามารถใช้ Wi-Fi ได้ หกอี บลูทูธเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าใช้อะไรได้บ้าง แล้วก็สำหรับ เอ็ม สอง เนี่ย จะได้ สีตอนนั้นมันคือ Midnight ตอนสีใหม่ของ เอ็ม สอง ตอนนั้นตอนที่มันเพิ่งเปิดตัวคือ Midnight แล้วก็เรื่อง Intelli- Apple Intelligence พูดตรงๆนะ ยังหาวิธีใช้ไม่ได้เลย มันเป็น Beta อยู่ ไม่กล้าใช้มาก ก็ใช้ Wi-Fi หก แล้วก็ต่อจอแยกได้ หนึ่ง จอนะครับ สำหรับผมที่ผมใช้ก็คือ ผมเปลี่ยนแท็บเล็ตของผมเนี่ยเป็น AirPlay เปลี่ยนแท็บเล็ต Samsung เป็น AirPlay แล้วก็แชร์ขึ้น AirPlay เลย แต่ว่าถ้าใช้ฟรีเนี่ยมันจะกำจัด เอ๊ย จำกัดเวลาก็จำกัดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก แล้วก็เรื่องการที่ย้ายมาใช้เป็นชิป อาร์ม เนี่ย อย่างการใช้ชิป อาร์ม เนี่ยก็รู้สึกว่ามันโอเคมาก ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะอาจประสิทธิภาพมันจะ drop จาก Intel มานิดหน่อย แต่สำหรับผมผมมองว่าโอเคมาก แล้วก็ การใช้งานเนี่ย เราก็ซื้อเคสซื้อฟิล์ม ฟิล์มก็ประมาณ หกร้อย บาท ผมซื้อตอนที่ซื้อ ซื้อมาติดตอนที่ซื้อเลย ส่วนเคสเนี่ยผมเพิ่งซื้อมา เพิ่งได้ของมา สำหรับผมเนี่ยเคสก็คือเราอยากได้ความลื่นไหล หรือแบบป้องกันจากการมีอะไรมาข่วนเนี่ย ก็รู้สึกโอเคกว่า อ่านะครับ ตอนเนี้ยราคาปัจจุบันเนี่ย ประมาณผมซื้อมาตอน สองหมื่นห้าพัน ผมซื้อมาตอน สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าเราดูในร้าน Studio เจ็ด เนี่ย ราคาตอนเนี้ยมันปรับอยู่ที่ แค่ชิป แปด แรม สิบหก กิก ก็อยู่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ สำหรับราคานี้ก็ควรจะช้อนได้แล้ว มองว่าโอเคมากกับราคา อือฮึ อ่า แล้วก็ขอจบการพรีเป็นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ